วันนี้เราจะมาวาดเส้นเปลี่ยนสีได้ด้วยโค้ดกัน เริ่มจากฟังก์ชัน Setup คือส่วนที่ทำงานตอนเราเริ่มรันโค้ด กำหนดให้พื้นหลังเป็นสีดำหรือคือศูนย์ ตั้งค่าความหนาของเส้นให้ใหญ่ขึ้นเป็น สิบ พิกเซล เปลี่ยนโหมดสีให้ใช้แบบ เอช เอส บี เอช เอส บี นี้ย่อมาจาก Hue Saturation แล้วก็ Brightness หรือก็คือเฉดสีความสดและความสว่าง ทั้งหมดนี้จะทำให้เราคุมสีได้หลากหลายมากกว่าระบบ อาร์ จี บี ต่อไปเราจะใช้ฟังก์ชัน Mouse Drag มันจะทำงานทุกครั้งหลังจากที่เราลากเมาส์หรือนิ้วไปบนหน้าจอ เหมือนเวลาที่เราวาดรูปด้วยปากกา สร้างตัวแปรชื่อ Line Hue ให้มันคำนวณสีจากตำแหน่งของเมาส์ ทำให้พอเราลากเมาส์ไปทางไหนเฉดสีก็จะเปลี่ยนตาม จากนั้นเราจะเขียนโค้ดตั้งค่าสีของเส้นให้ใช้ Line Hue ใส่ความสดกับความสว่างเป็น เก้าสิบ มันจะทำให้เส้นดูสดใสและชัดเจน ตามด้วยโค้ดสุดท้าย อันนี้จะทำให้เราลากเส้นได้แบบต่อเนื่องแล้วก็ไม่ขาดออกจากกัน เรียบร้อยเสร็จแล้วเรามาลองวาดดูกัน สามารถเปลี่ยนสีจากตรงนี้ได้ด้วยนะ ส่วนเลขที่ใช้ก็จะประมาณนี้เลยลองปรับเล่นกันดู หลังจากทำเสร็จแล้วอย่าลืมเปลี่ยนชื่อแล้วก็เซฟกันด้วยล่ะ หลังจากที่เซฟแล้วเนี่ยเราสามารถแชร์ไปเล่นกับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะ เจอกัน